ใครดูบอลแล้วเป็นแบบนี้กันบ้างครับ กระตุกค้างจอดำ ภาพหายเสียงไม่ดี วันนี้ผมมีทริคเด็ดการเตรียมตัวก่อนดูบอลด้วย Monomax ก็เลยเลยนะครับ ให้เราเช็คเน็ตกันก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนู Network Test ในแอป Monomax นะ ถ้าเน็ตมีปัญหาเนี่ยก็ให้เรา Restart Router แล้วต่อใหม่ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ อัปเดตแอปให้ใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ไปที่ App Store หรือว่า Google Play โหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดมาแอปจะได้เสถียรต่อมาคือการเคลียร์ cache นะครับสำหรับมือถือ Android นะเข้าไปที่ Setting แล้วก็กดเคลียร์ cache จากเมนูได้เลยสำหรับค่าย Apple ก็ลบแอปแล้วลงใหม่แล้วก็ถ้าหากใครเปิดแอปค้างเอาไว้เยอะเนี่ยอย่าลืมปิดไปให้หมดก่อนนะครับแอปจะได้ลื่นไหลเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สำหรับคุณภาพวิดีโอนะครับในแอปเนี่ยเราก็เลือกเป็น auto ได้เลยนะครับจะได้ลื่นไหลฟินๆถ้าหากบ้านใครใช้สมาร์ททีวีรุ่นเก่าๆนะครับผมก็แนะนำอัปเกรดได้เลยนะซื้อกล่อง Android แท้ๆมาเนี่ยแค่นี้ก็ลื่นไหลแน่นอน แล้วก็ตอนนี้บอกเลยนะครับว่าบอลฤดูกาลใหม่เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะครับทาง Monomax เนี่ยคือผู้ถ่ายทอดอย่างเป็นทางการนะครับดูครบทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพลีกเอิงไทยลีกคาราบาวคัพแถมฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนยุโรปลีก อี เอฟ แอล World Trophy ก็เลยเรียกว่าแทบครบกันทุกลีกเลย ที่สำคัญมาในราคาเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเพื่อนๆได้ครบทั้งดูหนัง ทั้งดูบอลแบบจุใจเต็มที่เต็มข้อมากๆสำหรับวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ ให้เราเข้าไปดาวน์โหลดแอป Monomax มาได้เลย อุดหนุนของแท้กันนะครับ แค่เดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า คุ้มจัดดูครบจบแน่นอน สบายใจลื่นไหลไม่สะดุดต้อง Monomax เท่านั้น